สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมนะครับจอมอาร์เป็นซีซีทุกคนสำหรับวันนี้จะพาทุกคนมารีวิวกับรถที่เป็น SUV แบบสไตล์นี้เลยนะทุกคนเป็นตัวไฮบริดนะกับเจ้า NISSAN KICKS ตัว หนึ่งจุดสอง VL ตัว e-power นะครับตัวนี้ได้เป็นสีส้มแบบนี้เลยเนาะดูไฟหน้าโคตรสวยทุกคนไฟ daytime แบบนี้นะครับนี่เห็นไหมรถเพิ่งเข้ามาใหม่สีสวยๆเลยนะเห็นไหมนี่ยางก็ทาล้ออะไรให้เรียบร้อยนะครับล้อแม็กอัลลอยนะทุกคนอ่ะดูภายในกันบ้างเป็นไงนี่ ดูกันนะครับภายในเนาะเห็นไหมตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับสวยๆเลยเนาะรถนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับมีในส่วนของตัวจอมาให้เรียบร้อยเป็นจอ touch screen นะครับเกียร์ออโต้ push start นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวระบบอ่าพวงมาลัยแบบ multifunction นะทุกคนเลขไมล์คันนี้แค่ สามหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะไมล์โคตรน้อยนะทุกคนเนาะอ่ะในส่วนตัวห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับเป็นไงนี่ไมล์ใหม่ๆนะครับเนาะรถใหม่ๆเลยนะอันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาโอเคดูในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระกันบ้างเนาะทุกคนเนาะนี่นะครับ ตัวห้องเก็บสัมภาระมีถาดรองมาให้แบบนี้เลยนะทุกคนเนาะตัวเบาะก็สามารถพับได้อีกด้วยเนาะหกสิบ สี่สิบนะครับแยกพับอิสระเนาะพับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคนเนาะเห็นไหมแต่ว่าพับได้ไม่เรียบนะอันนี้นะครับใครที่กำลังตามหารถประหยัดน้ำมันอยู่ทุกคนตัวไฮบริดนะอันนี้นะครับตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะทุกคนรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสวยๆเลยทุกคนขายราคาเพียงแค่ ห้าแสนกว่าบาทเท่านั้นนะสำหรับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับของมีแค่คันเดียวเลยนะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะมาแค่ สามหมื่นห้าพัน ซื้อไฟแนนซ์ก็ได้นะครับหรือว่าจะซื้อสดก็ได้นะใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาและใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ